สวัสดีค่ะชาวบริส คลิปนี้นะคะ อยากเป็นคลิปที่อวยพรน้องๆก่อนปีใหม่ ปี 67 กันนะเนาะ อยากให้น้องๆทุกท่าน ตั้งมั่นทำแต่ความดี คิดดีทำดีพูดดีเนาะ เชื่อมั่นในสิ่งดีๆในพระพุทธศาสนา มันคือทางสว่าง ทางแห่งความสุขที่แท้จริง อันเนี้ยพี่เองผ่านเรื่องราวมามากมาย ทั้งสุดๆอะทั้งดีทั้งร้ายเนาะ แล้วก็ค้นพบแล้วว่าทางที่เราทำให้เรามีความสุขจริงๆอะคือพระพุทธศาสนาเลย จงลงมือปฏิบัติเป็นคนดีนะ แล้วน้องๆจะพบทางสว่าง ใครที่ทำดีอยู่แล้วจงทำดีต่อไปยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วน้องจะสุขสมหวังทุกอย่างจ้า วันนี้พี่มาทำ Pick a Card เนาะ ส่งท้ายปี มีด้วยกัน3กองนะ กองแรกก็คือ intention เนาะ แปลว่าความตั้งใจ ตั้งใจของเราความมุ่งมั่นของเรานั่นเอง กองที่2คือ tender มันเปรียบเหมือนความที่คุณเป็นคนอ่อนโยนมีละมุนละไมมีความเมตตากรุณา ใบที่3กองที่3นะ destiny นะ ก็คือโชคชะตาถูกปะ หรือจุดมุ่งหมายปลายทางของตัวคุณเอง ลองเลือกกันดูนะว่าน้องๆอยากได้กองไหนเนาะ อ่ะ เรามากองที่1กันดีกว่าเนาะ กองที่1หรือ intention เนาะ ถ้าดูจากรูปหรือความหมายของคำนี้ intention มันเป็นความตั้งใจ สิ่งที่คุณอยากได้นะคะ ความหวังความต้องการเนาะ และ 38 ก็คือยังบวกกันแล้วได้2เนาะ ก็ให้ความหมายถึงการที่คุณอยากได้สิ่งมีค่า การมีคุณค่าทรัพย์สินได้หมดเลยเนาะ ตรงเนี้ยมันเลยหมายถึงว่าคุณค่อนข้างที่จะอยากได้ความชัดเจนในเส้นทางชีวิต สิ่งมีคุณค่าในชีวิตในตัวเองอ่ะ กำลังต้องการตรงนั้นอยู่นะคะ มาดูกันว่าไพ่ Bliss by Buddha Way ของพี่เนี่ย หรือกับไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ Oracle เนี่ย จะบอกอะไร ดูจากไพ่ทั้งหมดแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะบอกไปในทิศทางเดียวกันเนาะ จงมีความหวัง ความมุ่งมั่นในการงาน คุณจะทำมันได้ เพราะคุณเป็นคนไม่ย่อท้อ เป็นคนที่พยายาม มีกำลังใจ มีความหวัง เสมอในตัวเองนะคะ จริงๆ คุณแบบ ดีอ่ะ พี่ชอบนะ ตรงแบบสร้างกำลังใจสร้างความหวังของตัวเองได้ดีนะ ดังนั้นคุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่ย่อท้อนะ ตรงเนี้ย และมันมีไพ่ของเรื่องของความรัก สำหรับบางคนเรื่องความรัก คนที่มีคู่แล้วจะได้แต่งงาน มีความมั่นคงในครอบครัวมากนะคะ เนาะ หรือบางคนที่ไม่มีคู่ก็อาจจะเจอในการเดินทางนะคะ อาจจะมีเนี่ยจะต้องเจอกัน ในไม่ช้าเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกัน แต่คุณจะมอบความรักความจริงใจให้กัน ต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาต่างผิว ต่างอายุ อาจจะต้องมีอะไรที่ต่างกันน่ะ นะคะ แล้วก็ มีไพ่ที่เตือนเรื่องสุขภาพ เนาะ ก็คือน่าจะเป็นจักระที่3นะคะ เป็นตับไตกระเพาะอาหารประมาณเนี้ย คุณอาจจะต้องกินผักผลไม้สีเหลืองเยอะๆนะคะ แล้วก็ พยายามควบคุมอารมณ์ ดังนั้นเขาอยากให้คุณแบบว่าอย่าเครียด พักผ่อน ต้องดูแลตัวเองหรือจะต้องไปหาหมอนะบางคนน่ะ เพราะบางคนเป็นโรคถึงตับไตเนาะ อันนี้ แต่บางคนอาจจะเป็นแค่ ไม่มาก อันนี้ต้องขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วยเนาะ ดังนั้นต้องควบคุมอารมณ์ แล้วก็เรื่องการกินผักผลไม้สีเหลืองเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ไพ่มาบอกอีกว่าอยากให้คุณมีความกระตือรือร้น แอคทีฟ อย่างต่อเนื่อง คุณมีหลายอย่างที่อยากทำมากแล้วมันจะทำได้ดีด้วย แล้วก็ บางเรื่องที่คุณ มีความทุกข์เครียดเนี่ย มันกำลังจะพัดผ่านไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยคุณนะคะ ท่านบางครั้งคุณต้องไปขอพรด้วยจะดีนะ บางคนนะ ขอพรแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้นะคะ แล้วตรงนี้ไพ่ออราเคิลมาบอกว่าเห็นปะ ให้คุณจงมีไฟเหมือนหมาจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก จงเป็นไฟที่มีไฟกระตือรือร้น เนี่ย และพยายาม ควบคุมสติปัญญา คือคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ดี จินตนาการดีนะคะ พอคุณมีไฟอ่ะกระตือรือร้นคุณจะมีจินตนาการที่บอกไงคุณจะมีงานอะไรเนี่ย มีงานเข้ามาให้คุณทำหลากหลายเลย เยอะ ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเป็นเรื่องงานนะจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ตรงนี้พี่คิดว่าดีมากเลยนะ คนกองที่สอง เอ้ย กองแรกเนาะ ลองไปทำดูนะจ๊ะ เสร็จแล้วมาดูไพ่สรุปกันนิดนึงเนาะ ไพ่สรุปบอกว่าอย่างไร ไพ่สรุปคุณได้ไพ่ Soft Power Soft Power นะคะ หรือรวมกัน 82 ก็ได้ 1 นะ ก็คือ 1 หมายถึงตัวตนเนาะ เห็นปะ ต้องการให้คุณเนี่ย เชื่อมั่นหรือศรัทธา มุ่งมั่น ในคำว่า intention ของคุณน่ะ คุณมีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมายเรื่องอะไร ตั้งมั่นตั้งใจ ตัวคุณเองเลยเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเอง คุณจะเดินไปได้ นั่นมันเป็นกำลังใจที่ทำให้คุณขับเคลื่อนไปได้นะคะ ตรงนี้ ตัวตนของคุณเลยเป็นหลักนะ คิดดีทำดี มุ่งมั่นนะคะ เสร็จแล้วไพ่พระแม่ธรณีกับพระศิวะกำลังบอกอะไรเนี่ย เมื่อกี้บอกไปขอพรได้นะคะ แล้วก็คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย พระแม่ธรณีประสบความสำเร็จ หนักแน่นเป็นปึกแผ่นนะ อันเนี้ยยิ่งไปขอพรจะยิ่งดีมากเลย ส่วนพระศิวะเห็นปะ ทำดีได้ดีเลย คือจะเจอเหตุการณ์ร้ายแรงคุณจะผ่านไปได้ ถ้าคุณทำดีนะ สบายใจได้เลยนะคะ ส่วนไพ่องค์พ่อพิฆเนศเห็นปะ ดีไลท์ มีความสุขกับชีวิต โอ้ยแล้วเห็นไหม Promise of the future เห็นปะ ตั้งมั่นไปสู่อนาคตของคุณเนาะ เดินต่อไปอย่าได้หยุดตรงเนี้ย ดีงามมากเลยจ้า นะ ขอให้น้องกองที่1นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำต่อไปจ้า มา ต่อไป กองที่2เนาะ กองที่2คุณได้ไพ่ Tender ที่แปลว่าอ่อนโยนเนอะมันเหมือนดอกไม้เห็นป่ะอ่อนโยน สวยงามนุ่มนวล มีเมตตากรุณาเป็นคนจิตใจดีอ่ะ ตรงเนี้ยกองเนี้ยนะ จะต้องแบบประมาณนี้ คนที่เลือกมันจะดูตามภาพอะเนาะ มันจะให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ไพ่ Bliss by Buddha Way กับไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle กำลังจะบอกอะไร กำลังจะบอกว่า อันนี้พี่พูดกว้างๆภาพรวมเนอะ ก็คือ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะอดทน ตั้งใจมุ่งมั่น ทำความดีมีเมตตากรุณามาโดยตลอดอ่ะ ภาคเพียร แล้วก็ เป็นคนที่สร้างมิตรภาพดีๆ ตลอดเวลา ก็คือคิดดีทำดีพูดดี ช่วยเหลือผู้อื่น เนี่ย เป็นจิตใจดีอะนะ อย่างที่บอกว่า tender เมื่อกี้เลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าภาคเพียรทุกเรื่อง เป็นคนที่ภาคเพียรมาก ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ถ้าคุณ คือในเรื่องที่ดีอ่ะ คุณจะเป็นคนภาคเพียรทำความดีที่บอกตั้งแต่แรกเนาะ แล้วคุณจะได้รางวัลนั้น มันถึงเวลาที่อุปสรรคทั้งหลายแหล่ มันจะจบลงแล้ว มันจะค่อยๆเบาบางลงแล้ว เพราะคุณทำดีมาตลอดเนาะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆแล้วตอนเนี้ย ไพ่องค์แม่ขึ้นนะคะ เนี่ย ไพ่องค์แม่ ไพ่แห่งความสวยงาม ความเมตตากรุณาขึ้นอีกใบหนึ่งเห็นปะ เนี่ย คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณอยากได้แล้ว คุณจะได้สิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้จริงๆอ่ะ นะ โชคลาภความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง คุณจะได้ข่าวสารดีๆ จะมีคนเสนออะไรดีๆมาให้คุณเยอะแยะมากมาย คุณอยากได้ทำงานอะไร คุณก็จะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ตรงนั้นออกมา โอ้โห มันกำลังจะแบบดีหมดเลย มีชื่อเสียง เจริญก้าวหน้านะ ได้รับแต่สิ่งดีๆ การเฉลิมฉลองนะ เห็นปะ แต่มีไพ่เตือนนิดนึงว่า อย่าเดินทางผิดนะ นิดนึง พยายามคิดบวกเสมอ อย่าคิดลบ พอคิดลบปุ๊บ คุณจะยังไม่ถึงสักทีอ่ะ ถ้าคุณคิดลบปุ๊บ เมื่อไหร่มันจะถอยไง แต่ถ้าคุณคิดบวกปุ๊บ คุณจะเดินไปข้างหน้าแล้วมันจะคว้าสิ่งที่คุณอยากได้อ่ะใช่ปะ เพราะมันอยู่ตรงหน้าคุณนะ ดังนั้นต้องพยายาม ที่คุณทำมาอย่าให้มันเสียเปล่านะ ที่คุณทำดีภาคเพียรมาตลอดเวลา นะ พยายามต่อไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง เนาะ เนี่ย แล้วไพ่ Oracle ก็บอกว่า make a wish ก็คือเห็นปะ ใช้สติปัญญาให้เยอะ ทำอะไรอ่ะ คุณมีสติปัญญาที่ดีอยู่แล้ว นะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณอยู่แล้วด้วยนะคะ เนี่ยพระแม่ออกมาเพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะ จิตใจดีมีเมตตาไม่ว่าเป็นพระแม่อุมาพระแม่ กวนอิมนะคะ พระแม่ลักษมี องค์แม่หมดเลย นะ แล้วเนี่ย ท่านบอกแล้วว่า คุณทำดีได้ดีเห็นปะ To be fair นะ มันคือ จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่า องค์ใดนะคะ ทำดีได้ดีเห็นปะถ้าคุณยิ่งทำคุณจะยิ่งได้ เนอะโชคชะตามันอยู่ในมือคุณแล้วอะ จงรีบทำต่อไป ถ้าอะไรผิดพลาด แก้ไขซะ แก้ไขได้แก้ไขเนาะ ประมาณนั้นแล้วน้องจะได้แต่สิ่งดีๆจ้า เนาะ มาดูไพ่สรุปกันนิดนึงเนาะไพ่สรุป คุณได้ไพ่ ความยั่งยืนเห็นปะกำลังบอกว่า หรือแผ่ขยายความมั่นคงอะ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าอะไรถ้าคุณทำดีต่อไปเนี่ยคุณจะแผ่กิ่งก้านคุณจะเจริญก้าวหน้าเห็นปะ ดูไพ่ที่พี่วาดเห็นปะมันเป็นต้นไม้ใหญ่ที่หลังหญ้าไอ้ รากอย่างลึกแล้วต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่อง สานสัมพันธ์คุณจะมีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานคุณอาจจะอะไร ขยายสาขา คุณจะเติบใหญ่เติบโตอ่ะ ทุกอย่างคุณจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บอกเลยถ้าทำดีต่อไป จิตใจดีเมตตาแบบนี้ต่อไปคุณจะเจริญก้าวหน้าแน่นอนนะ และไพ่เทพสุขเห็นปะคุณจะมีแต่ความสุขเทพสุขคือ เทพที่มีแต่ความสุขมีความรื่นรม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาความอุดมสมบูรณ์เทพสุขนะคะ พระพิรุณก็เช่นกันนะคุณเป็นทั้งตัวเองจะได้ความสุขเป็นพระเป็นเทพสุขเทพพิรุณคือผู้ให้เห็นปะ ให้น้ำให้ ถ้าเราไม่ได้น้ำเราจะอยู่ได้ไหมชีวิตนี้ให้น้ำให้ความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นหัวใจ เทพพิรุณนะ ดีงามมากนะคะแล้วเสร็จแล้วอุ้ยองค์พ่อ คุณได้ blessing ก็คือท่านให้ความสุขคุณเห็นปะและคุณก็ให้ความสุขคนอื่นด้วย โอ้ยแล้วก็อย่าลืมรีแลกซ์บ้างนะคะ พักผ่อนบ้างนะมีความสุขในตัวเองด้วยนะ ตรงนี้องค์พ่อมาเตือนนะ ดีงามค่ะคนกลุ่มสองเพราะคุณเป็นคนจิตใจดีนะ ขอให้ทำดีต่อไปค่ะแล้วคุณจะสุขสมหวังเนาะ ต่อมา เรามาดู กองที่3กันนะคะ กองที่3 <coughs> Destinate เนาะที่แปลว่าโชคชะตาเนาะ คนกองเนี้ยจะต้องเป็นคนที่แบบว่าอย่างที่บอก มันจะต้องมีโชคชะตาอะไรที่คุณต้องเจอก่อน แล้วคุณจะได้จุดหมายปลายทางที่ดีนะ ผีเสื้อเห็นปะคุณต้องเป็นหนอนมาก่อนอะ แล้วหนอน มันก็จะต้องยังไงถูกฟักถูก แล้วคุณถึงจะ สวยงามถูกปะ ดังนั้นมันต้องเป็นเรื่องยากมาก่อน เนาะ อ่ะมาดูกันนะคะว่า เจออุปสรรคอะไรแล้วคุณจะได้อะไรต่อไป เท่าที่ดูเนาะ กองนี้จะต้อง บากบั่นมากนะคะ บากบั่นในการทำงานแล้วคุณถึงจะได้เงิน นะคะมีบางเรื่องเห็นปะ ที่คุณอาจจะทุกข์เศร้าเสียใจ อาจจะมีเรื่องความรักด้วย นิดนึง ในเรื่องความรักเนาะ อาจจะไม่สุขสมหวัง หรือเป็นเรื่องงานนะ เรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัว ที่ทำให้คุณต้องเจอปัญหาก่อน อันเนี้ยมัน พลังงานมันมีหลายอย่างนะคะดังนั้นอาจจะเจอเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่อง เพื่อน หรือเขาเรียกว่าคู่ อะไรอะ เรื่องงานอะอาจจะเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะพี่พูดไม่ถูกอะ partner อะค่ะ <laughs> เนอะนั่นแหละ คนที่เป็นเพื่อนก็ได้เนาะที่ทำงานเขาเรียกว่าอะไรหุ้นส่วนกันนะคะ อะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้น เห็นปะมันจะต้องคุณต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคมาก่อน แล้วคุณจะแกร่งขึ้นน่ะแล้วคุณจะดีขึ้นคือมันรู้จักมาแล้วคุณจะรู้จักป้องกันตัวเองมาก่อนอ่ะ พอรู้ปัญหาแล้วคุณจะแก้มันถูกแล้วไง เนาะแล้วมันจะดีขึ้น และโชคชะตาจะเปลี่ยนไปนะคะ และคุณจะเจอทางออกได้นะ ดังนั้นเนี่ยนิดนึงจักระที่หนึ่งอาจจะมีปัญหา นะคะดังนั้นอาจจะต้องทานผักผลไม้สีแดงหรือพยายามนะคะ เขาเรียกอะไร ปรับจูน เรื่องความคิดนิดนึง ในเรื่องการงานนะคะ พยายามคิดบวกหน่อยละกันเนาะ ทำจิตใจให้มีสมาธิมีสติเยอะๆนะคะ แล้วคุณจะเจอทางออก นะคะ ความขัดแย้งมันอาจจะมีบ้างในเรื่องงานนะ มันก็ต้องมีเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ดังนั้นไพ่ออราเคิลก็เริ่มบอกว่าให้ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติ อะไรที่คุณเจอ อุปสรรคทั้งหลายแหล่มันเป็นตามโชคชะตานะคะ ตรงเนี้ย พยายาม ตัดมันแล้วก็ยอมรับมันซะ แล้วก็คิดหาสาเหตุ why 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 เห็นปะ ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วคุณจะได้ นำตรงเนี้ย ไปป้องกันและไม่ทำให้มันเกิดแล้วก็จะมี อะไรดีๆเกิดขึ้นให้คุณเอง คุณจะคิดไอเดียปิ๊งออกมาเอง why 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 ทำไมเราถึงเจอเหตุการณ์แบบนั้น แล้วก็ยอมรับมันซะ นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ตรงนี้บอกเลยนะ ยอมรับ และปรับปรุงในสิ่งที่เราพลาดผิด อะไรที่เราทำไม่ดีเลิกและทำดี คิดดีพูดดี ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เสร็จแล้วมาดูไพ่สรุปนะ ไพ่สรุป กำลังจะบอกว่า เนี่ยคุณได้ opposite นะคะ ก็คือ มันอาจจะมีอะไรที่เห็นปะ คือมันกำลังพูดให้ถึงว่าความแตกต่าง อาจจะมีบางเรื่องที่คุณผ่านมาเพราะความไม่เข้าใจ ความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ย ไพ่ opposite หมายถึง อะไรที่มันต่างกันอะคู่ตรงข้ามอันนี้ภาพสีของพี่ก็คือ ใบเมเปิลกับท้องฟ้ามันเป็นสีคู่ตรงข้ามกันเป็นสีที่ตัดกัน บางอย่างมันเหมือนจะลงอยู่กันไม่ได้เพราะมันไม่เข้าใจหรือมัน คิดไม่เหมือนกันอะมันจึงทำให้เกิดเหตุการณ์หรือเกิดปัญหานั้น เนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายอมรับว่าทุกอย่างมันจะต้องต่างกันบ้างแหละ ใช่ปะมันต่างกันแต่มันอยู่ด้วยกันได้นะถ้าเรารู้จักปรับตัวนะคะ ตรงนี้ไพ่กำลังมาบอกอย่างนั้นเลยเห็นปะปัญหาต่างๆที่คุณเจอน่ะถ้าคุณรู้จักปรับตัวรู้จักคิดบวกมันก็จะเปลี่ยนเลยถูกปะเนอะ ไพ่พระพรายกำลังบอกอะไร ไพ่พระพรายคือสายลมถูกปะทุกอย่างมันมีความปรวนแปรมันมีความเปลี่ยนแปลงเสมอ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของโชคชะตา เนาะต่อมาไพ่พระทักษะนี่ยิ่งเน้นเลยพระทักษะขึ้นนี่คือ ไพ่ของคนที่จะต้องเจออุปสรรค เพราะว่า พระทักษะคือคนที่เคยทำไม่ดีมาก่อนนะคะแล้วถูกประหารชีวิตแล้วถึง กลับมาทำดี พอมาทำดีก็เลยได้ เกิดใหม่ ต่อศีรษะเป็นแพะให้ตอนแรกโดนตัดคอไปนะคะเห็นป่ะเนี่ยก็คือมันเหมือนแบบว่าเราต้องผ่านอะไรมาก่อน อะไรที่เราเคยทำไม่ดีไว้เลิกแล้วเรากลับมาทำดีแล้วเราก็จะได้ หนทางใหม่ๆอ่ะทางดีๆนะ ลองดูนะคะไพ่องค์พ่อบอก Substance ก็คือให้ดูแลตัวเอง ให้อุดมสมบูรณ์ด้วยก็คือหมายถึงว่า ดูแลตัวเองด้วยนะ <laughs> แล้วก็ ชายไลท์นะคะก็คือเนี่ยให้คิดเหมือนเด็กให้ทำอะไรแบบว่าบริสุทธิ์จริงใจ ทำอะไรด้วยความจริงใจทำอะไรด้วย ดีอ่ะคือการคิดดีเลยนะใช่การคิดดี เด็กๆจะคิดอะไรอย่างดีสดใสบริสุทธิ์ถูกไหม นะ ลองไปปรับใช้นะคะกับน้องๆเนาะแล้วพี่หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์จากพระพุทธศาสนานะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะลองไปปรับใช้กันดูนะคะแล้วชีวิตจะดีงามเจริญมากขึ้นยิ่งยิ่งค่ะขอให้ปีหน้าเป็นปีที่คุณมีแต่ความสุขร่ำรวยสุขสมหวังทุกอย่างนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากและกดติดตามด้วยจ้าขอบคุณค่ะ